สำหรับวันนี้ จะได้แนะนำในด้านอุปสมานุสติกรรมฐาน ซึ่งเป็นกรรมฐานประจำสำหรับพุทธจริตเป็นวันสุดท้าย ถือว่าเป็นการจบ จริตพระกรรมฐานตามจริตหกประการ เมื่อวันที่แล้วได้พูดมาถึงว่าการเจริญอุปสมานุสติกรรมฐาน เมื่อจะย่างก้าวก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าคือมีพรหมวิหารครบถ้วน ในเมื่อมีพรหมวิหารครบถ้วนก็ชื่อว่าเรามี ฌานเป็นปกติ นี่จะลืมว่าการทรงฌานนี่ก็หมายถึงว่าการทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ถ้าอารมณ์ของเรามีความรักความเมตตาความสงสาร อารมณ์มีฉาริษยาใคร ยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี วางเฉยตามอำนาจกฎของกรรม อย่างนี้อารมณ์ก็แน่นสนิทตั้งอยู่ในเขตของกุศล คำว่าฌานในด้านพระพุทธศาสนา ก็มีความมุ่งหมายเพียงว่าให้จิตจับอยู่เฉพาะในอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียวที่เรียกกันว่าเอกคตารมณ์ หมายถึงว่ามีอารมณ์ดีตลอดไม่มีอารมณ์ชั่ว ฉะนั้นถ้าจิตของเราสามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้เป็นปกติอารมณ์ชั่วมันก็ไม่มี นี่จิตใจจดจ่ออยู่เฉพาะพรหมวิหารสี่ก็มีอารมณ์ดีตลอดกาล ฉะนั้นเมื่อจิตของเราเข้าสู่สภาพของการทรงฌานเพราะอาศัยจิตมีความเยือกเย็นคือมีแต่อารมณ์ของความรัก มีแต่อารมณ์ของความสงสาร มีแต่อารมณ์พลอยยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่มีความอิจฉาและเสียใคร จิตใจไม่ขึ้นไม่ลงไม่หวั่นไม่ไหวไม่กระทบสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเป็นอารมณ์จิตสบาย จัดว่าเป็นอารมณ์อันหนึ่งเป็นหนึ่งโดยเฉพาะ นี่ในเอกคตารมณ์เขาว่ามีอารมณ์เป็นหนึ่งคือหนึ่งอยู่ในเฉพาะอารมณ์ที่เป็นกุศล อาการอย่างนี้เราต้องการที่เรียกว่าฌาน คำว่าการเจริญฌานนั่งหลับตาทรงสมาธิมีอารมณ์แน่นสนิท จิตไม่กระสับกระส่าย แต่ถ้าว่าพอเลิกแล้วอารมณ์ใจส่ายไปอยู่ในเขตของอกุศล อย่างนี้จะนั่งหลับตาสักกี่แสนปีมันก็ไม่พ้นนรก แต่เพราะว่ามันนิ่งสนิทอยู่แต่เฉพาะเวลาหลับตาภาวนาชั่วคราวเท่านั้น เวลาลืมตาขึ้นมาใหม่จิตใจฟุ้งซ่านไปสอดสายสู่อารมณ์ของอกุศลมันก็ขาดทุน เพราะว่าเวลาที่เรานั่งหลับตาเนี่ยมันใช้เวลาไม่มาก เวลาที่ลืมตาอยู่มันเป็นเวลามาก อย่างนี้ใช้ไม่ได้เพราะการเจริญสมาธิในการหลับตานั่งภาวนามันเป็นการฝึกจิตให้ตกอยู่ในเขตของกุศลเท่านั้น เมื่อเลิกแล้วอารมณ์นั้นต้องทรงอยู่จึงจะใช้ได้ ขณะที่นั่งหลับตาจิตสบายทรงจิตเป็นสมาธิหลับดับสนิทจากรูปจาก เหตุทั้งปวง จะเป็นอารมณ์ภายนอกอารมณ์ภายในก็ตามไม่หวั่นไหว ถ้าลืมตาแล้วอารมณ์นั้นคลายหายไปอันนี้เขาไม่ใช้ ยังถือว่ายังไม่เข้าเขตของฌานสมาบัติ เป็นแต่เพียงการฝึกเพื่อจะเข้าถึงฌานสมาบัติเท่านั้น นี่ถ้าจิตเราของเรามีอารมณ์ดีเป็นปกติมีความใสสะอาดเป็นปกติทรงตัวตลอดเวลาอย่างนี้ชื่อว่าผู้ทรงฌาน นี่ว่าการทรงฌานเข้าถึงพรหมวิหารสี่แล้วข้อนี้ก็เป็นของไม่ยากในการเป็นพระโสดาบัน เพราะอะไรเพราะว่าจิตมีกุศลตลอดเวลาความเคารพในองค์พระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่แล้วเป็นปกติ การสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตถ้าจะก้าวขึ้นมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงพรหมวิหารสี่เป็นจิตที่ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระมหามุนีอยู่ตลอดเวลา เป็นอันว่าคุณธรรมสองรายการนี้มีครบถ้วน และเราสามารถทรงศีลบริสุทธิ์ ถ้ามีอารมณ์เพียงเท่านี้จัดว่าเป็นกัลยาณชน ในจิตของเราจับอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ตลอดเวลานึกถึงพระนิพพานเป็นสำคัญ คิดว่าการปฏิบัติความดีอย่างนี้นั้นเราต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปนี่เป็นพระโสดาบัน วันนี้ก็ขอจะสรุปรวบรวม รวบรัดตัดให้จบ เมื่อจิตเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันแล้วก็ชื่อว่าเราเหยียบหัวหาดพระนิพพานได้แล้ว การที่จะถอยลงมาสู่อารมณ์ของโลกีวิสัยไม่มี ตอนนี้เราก็เข้ามารวบรัดคือว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเดินตามจังหวะแล้ว ถ้าถึงพระโสดาบันนี่ไม่ต้องเดินตามจังหวะ ตัดทางเฉพาะอรหัตผล นั่นก็คือเข้ามาพิจารณาร่างกายของตนและพิจารณาร่างกายของบุคคลอื่น นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัส เป็นต้นความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ อันนี้ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเราหลงผิด คิดว่าแต่ภาพร่างกายของเรานี่มันเป็นเราเป็นของเรา และแต่ภาพร่างกายของบุคคลอื่นที่อยู่ในขอบเขตการปกครองหรือว่าอยู่ในฐานะเป็นเพื่อนฝูง ซึ่งกันและกันเป็นบิดาซึ่งกันและกันมารบิดาบิดามารดาภรรยาสามีเป็นต้น เป็นเราเป็นของเรามันจะมีการทรงตัว นี่เป็นความเข้าใจผิดอาการอย่างนี้มันจะมีความทุกข์เกิดขึ้น ถ้าเราจะทำจิตให้เข้าถึงความเป็นอรหัตผลจริงๆแล้วต้องกล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ไม่มีสำหรับเรา เพราะอะไรเพราะกฎธรรมดานี่เมื่อเกิดมาแล้วมันต้องพบสิ่งที่จะตามจำจะเป็นจะต้องกระทบกระทบอยู่ตลอดเวลา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดาของการเกิด เพราะการเกิดนี่มันไม่ดีมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ มันเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตน เป็นอันว่าชาติทุกขาที่พระพุทธเจ้ากล่าวความเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือขันธ์ห้าเป็นสำคัญ แล้วเราก็มานั่งนึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่มีการแก่เราจะมีมีการป่วยเราจะไม่ร้อนเราจะไม่หนาวเราจะไม่ปวดอุจจาระปัสสาวะอันนี้มันเป็นความหลงผิด ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เราก็กลับเอาจิตเข้าไปจับเสียใหม่ว่าชาติพุทธขาที่ท่านกล่าวว่าเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นในร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราแล้ว ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาที่มันเกิดมามันจะต้องกระทบอะไรบ้างเป็นเรื่องของมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ทำใจวางเฉยเสียมันจะทุกข์ตรงไหน มันจะมีอะไรเข้ามาทุกข์นี่เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ แต่กล่าวว่าชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ แต่ความจริงอาการของขันธ์ห้าที่มันแก่น้ำมันไม่ได้ทุกข์ ไอ้ตัวทุกข์ก็คือจิตคิดว่าร่างกายนี้ไม่ควรจะแก่ ในร่างกายนี้ไม่ควรจะทรุดโทรม ตาเคยสว่างก็ไม่ควรจะไม่ควรจะพร่า ผมที่ดำก็ไม่ควรจะงอกฟันที่ดีก็ไม่ควรจะหัก หูที่ได้ยินอะไรโดยสะดวกก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น อารมณ์จิตอย่างนี้มันเป็นอารมณ์จิตของบุคคลที่ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ตอนนี้เราก็นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิเข้ามาสอนใจ ว่าชราปิทุกขาที่ท่านกล่าวว่าความแก่เป็นทุกข์นั้นทุกข์เพราะเอาจิตเข้าไปยึดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราวางอารมณ์นี้เสียยอมรับนับถือกฎธรรมดาว่าธรรมดาของการเกิดเมื่อมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ต้องมีความแก่แก่ในท่ามกลาง มันแก่ขึ้นไปทุกวันทุกวันนี่เป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้าเราไม่เกี่ยว เมื่ออยากจะแก่ก็เชิญแก่ หูจะฝ้าตาจะฟางก็เชิญ เราห้ามไม่ได้เราไม่ห้ามแล้วก็ไม่ตั้งใจจะห้ามห้ามมันก็ไม่สำเร็จ ก็ปลงมาสิว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของความเลวของจิต ที่เราเคยคิดเอาอกุศลเข้ามาเป็นอาหารเลี้ยงตน นี่เป็นปัจจัยของความชั่ว ดังนั้นเราก็เปลื้องตัวตัวนี้เสียถือว่าร่างกายเนี่ยเมื่อมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราบังคับมันไม่ได้ เราจะทำยังไงต่อไป สิ่งที่เราจะพึงทำก็คือวางเฉย ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะ เกิดมาแล้วมันต้องแก่อยากแก่ก็ช่างมัน เราห้ามมันไม่ได้เนี่ยปล่อยให้มันแก่ไปตามอัธยาศัย อาการของความแก่มันจะงกมันจะเงินหูจะฝ้าตาจะฟางฟันจะหัก ถึงจะเป็นอะไรก็ช่างหลังจะโกงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นกิจชั่วคราวที่เราจะพึงอาศัยมันอยู่ ถ้าเราทำจิตอารมณ์รู้อย่างนี้ความสุขใจมันก็เกิด ที่เรียกว่าชาชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ เราหมดทุกข์เพราะยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ตอนนี้มามรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าไปยึดถือว่าอัตภาพร่างกายนี่มันเป็นเราเป็นของเรามันจะต้องไม่ตาย ความจริงคนประเภทนี้มีปริมาณสูง เห็นชาวบ้านเขาตายได้แต่ไม่เคยนึกว่าตัวจะตาย เห็นชาวบ้านเขาป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยคิดว่าตัวจะป่วยไข้ไม่สบาย เห็นชาวบ้านเขาแก่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ดีไม่ดีเราแก่มากกว่าเขาแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะแก่ ในอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของมิจฉาทิฏฐิที่มีความเห็นผิด ในเวลานี้เราพบองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรโดยคำสั่งสอนของพระองค์ เราก็วางภาระมันเสีย ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันก็ต้องมีความตายไปในที่สุด เราจะไปหนักใจอะไรกับร่างกายที่มันจะพึงตาย เพราะร่างกายนี่มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเราเนี่ยมันจะตายก็เชิญตาย อยากจะตายแบบไหนก็ให้มันตายไป เพราะอะไร เพราะที่พึ่งใหญ่ของเรามีแล้ว สิ่งที่เราจะพึงได้ข้างหน้านอกจากร่างกายอันนี้มันดีกว่านั่นคือพระนิพพาน ทำไมเราจึงกล่าวว่านิพพานเป็นแดนที่ดีทั้งนี้ก็เพราะว่า โลกมนุษย์ที่เราทรงอยู่มันไม่มีความสุขแม้แต่วินาทีเดียว เราดูกันจริงๆในการทรงขันธ์ห้านี่หาอะไรเป็นสุขไม่ได้เลย มันมีความจมอยู่แต่ในอารมณ์ของความทุกข์ทุกอย่าง ความหิวก็ทุกข์ ความกระหายก็ทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความแก่ก็ทุกข์ แล้วก็การปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์ กระทบกับอารมณ์ที่ไม่พอใจก็มีความเป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงอยากจะดึงความตายเข้ามาเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราก็ทุกข์มีความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นอันว่าโลกนี้ทั้งโลกเราจะมองดูกันไปไม่มีอะไรเป็นสุข มีทรัพย์มีสินทักเท่าไรก็มีความทุกข์ เพราะทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดที่เราสั่งสมเข้าไว้มันป้องกันความแก่ได้ไหม มันก็ไม่ได้ นี่ป้องกันความป่วยไข้ไม่สบายได้ไหมมันก็ป้องกันไม่ได้ ป้องกันความหิวความกระหายได้ไหมมันก็ไม่ได้ป้องกันคำนินสรรเสริญนินทาได้ไหมมันก็ไม่ได้ ป้องกันการปวดอุจจาระปัสสาวะได้ไหมมันก็ไม่ได้ ป้องกันการเสียดสีกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมมันก็ป้องกันไม่ได้ <coughs> ขึ้นชื่อว่าทรัพย์สินทั้งหลายป้องกันอาการอย่างนี้ไม่ได้หมด ในเมื่อมันป้องกันไม่ได้แล้วเราจะไปนั่งเมาทรัพย์เมาคนเมาตัวเมาตนเมาเราเมาเขาเพื่อประโยชน์อะไร แล้วก็ตัดความเมาตัวนี้เสียว่ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ไอ้ตัวที่เรียกว่ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันมันเป็นกฎธรรมดาของโลกชาวโลกที่เกิดมานี้นั้นท่านเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เราเข้าถึงพระนิพพาน ถ้าจิตใจของบุคคลบนใดเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณได้แบบสนิทสนม เรียกว่าเข้าแบบสนิทไม่ใช่เข้าเข้าออกออก มีอารมณ์ชิดมีอารมณ์สนิทแน่นเป็นปกติไม่คลายตัว ความสุขมันก็เกิด สังขารุเปกขาญาณหมายถึงความบางเฉยในเรื่องของขันธ์ห้า เรามีความรู้เรื่องของขันธ์ห้าดี รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นโรคนิทังมันเป็นรังของโรค ปาพังคุณังมันต้องเปื่อยเน่าไปเป็นธรรมดา แล้วเรายังจะต้องการขันธ์ห้าอยู่อีกหรือในเมื่อมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ โรคทุกอย่างเป็นเหตุของความทุกข์ทั้งหมด และก็การตายถ้าเรายึดถือเป็นเราเป็นของเราถ้าเวลามันจะตายเราก็ดิ้นรนไม่อยากตายมันก็เป็นทุกข์ และเวลาที่ตายแล้วมันไปกับเราไหม ไม่มีทรัพย์ภายในคือร่างกายทรัพย์ภายนอก คือทรัพย์สินต่างๆจากนอกจากกายมันไม่ไปกับเรา ในเมื่อมันไม่ไปกับเราเกิดมาเป็นทุกข์เราก็ตั้งใจไว้สิว่าเราต้องการพระนิพพานที่เป็นแดนเองกันเอกันตะพรหมสุข เราไม่มีความต้องการในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน และคุมอารมณ์ใจเขาไว้ว่าอย่าให้หลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนมพรรณเป็นต้นในเรื่องของระหว่างเพศ เห็นว่ามันมีสภาพสกปรกโสโครกเป็นปัจจัยของความทุกข์ มีลูกมากหลานมากเท่าไรทุกข์มากเท่านั้น ไม่ใช่ว่ามีลูกมีหลานแล้วมันจะมีความสุข มีคู่ครองเพิ่มทุกข์มีลูกมีหลานแล้วก็เพิ่มทุกข์ซ้อนเข้ามาอีกมันทุกข์ไม่มีการจบ นี่ที่เราทุกข์อย่างนี้ก็เพราะว่าเราโง่ไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เป็นอันว่าจิตใจของเราตัดอารมณ์เฉพาะ ทำใจไว้เป็นอารมณ์ความรักในเพศจงอย่ามี ความโลภในทรัพย์สินต่างๆเพื่อพอกพูนเข้ามาแล้วเกาะติดคิดว่าเราจะอยู่กับมันตลอดกาลแล้วมันจะอยู่กับเราจงอย่ามี มีไว้เพื่อใช้สอยเป็นการทรงตัวอยู่เท่านั้น ความโกรธความยำบายแก่บุคคลใดทั้งหลายไม่มีประโยชน์เป็นโทษทำให้ใจเร่าร้อนไม่มีสำหรับเรา ความหลงไหลใฝ่ฝันว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามนุษย์โลกดีเทวโลกดีพรหมโลกดีไม่มีสำหรับเรา อารมณ์เราตัดโดยเฉพาะตัดโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง เมื่อจิตมีเจตนาจับอารมณ์เฉพาะพระนิพพานเป็นปัจจัย เมื่ออารมณ์จิตของบรรดาท่านหลายทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้เป็นเอกคตารมณ์ มีความไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปดประการเท่านี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าเป็นอรหัตผล จะสามารถพาตนคือจิตเข้าสู่พระนิพพานได้ตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระจอมไตรในข้อว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน อรบรรดาทุกท่าน <coughs> เวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา นี่แรงแรงหายไปหมด